เคล็ดลับสุขภาพกับโรงพยาบาลธนบุรี
อืม อุ้ยคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแหมวันนี้เจอกันตอนกำลังปวดหลังพอดีนะคะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะซอสปวดหลังบ่อยมากแล้วก็ไม่เคยได้คำตอบสักทีวันนี้อยากจะทราบซะแล้วล่ะค่ะว่าสาเหตุของอาการปวดหลังนั้นมันคืออะไรบ้างไปหาคำตอบจากคุณหมอกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ซอสอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีแล้วค่ะวันนี้นัดคุณหมอไว้ด้วยนะคะจะมาพบกันกับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทเชษฐ์พิชัยศักดิ์เดี๋ยวจะได้ถามกันให้รู้ไปเลยนะคะว่าอาการปวดหลังมีสาเหตุจากอะไรค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหมอคะอาการปวดหลังอะค่ะของทั้งวัยรุ่นด้วยแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยเนี่ยมีสาเหตุแตกต่างกันไหมคะ
ครับ เอ่อก่อนที่จะพูดถึงสาเหตุนะครับผมขออธิบายถึงเรื่องของโครงสร้างของกระดูกสันหลังสักเล็กน้อยนะครับ คือกระดูกสันหลังของเราเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็หมอนรองกระดูกสันหลังนะครับเสร็จแล้วก็จะมี กล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับคือกล้ามเนื้อท้องและกล้ามเนื้อหลังนะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุของการปวดหลังเนี่ย ก็จะมาจาก สองโครงสร้างนี้คือกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อนะครับทีนี้ถ้าเป็นในคนหนุ่มคนสาวเนี่ยโดยมากก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเช่นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ทั้งวันนานๆนะครับหรือว่าพวกนักกีฬาซึ่งเล่นกีฬาหนักๆนะครับ พวกยกน้ำหนักเนี่ยก็จะปวดหลังง่ายนะครับ ในคนสูงอายุนะครับที่ ใช้กระดูกสันหลังมานานๆ กระดูกสันหลังนั้นก็จะมีความเสื่อมสภาพไปเป็นธรรมดานะครับก็จะเกิดอาการปวดหลังได้ง่ายนะครับซึ่งอายุประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยก็จะมีภาวะเรื่องของกระดูกพรุนนะครับ ส่วนสาเหตุการติดเชื้อในกระดูกสันหลังนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบว่า เชื้อวัณโรคกระดูกสันหลังเนี่ย พบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเชื้อวัณโรคนี่เป็นเรื่องของ เชื้อโรคที่ดื้อยามากนะครับแล้วก็ การแพร่กระจายก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยก็เป็นล้านคนนะครับ
ค่ะแล้วสาเหตุจากความเครียดจากจิตใจส่งผลต่อการปวดหลังได้ไหมคะคุณหมอ
ก็มีบ้างแหละครับส่วนใหญ่ที่เราพบบ่อยๆก็คือพวกที่ ใกล้สอบนะครับนั่งดูหนังสือแล้วก็กลัวว่าจะทำข้อสอบไม่ได้ นะครับก็จะก่อให้เกิดอาการปวดหลังได้เหมือนกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทราบคำตอบเป็นที่ชัดเจนนะคะว่าวันนี้ร่างกายดิฉันยังกระดูกไม่พรุนต้องขอบคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเคล็ดลับสุขภาพกับโรงพยาบาลธนบุรีกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันกับคุณหมอต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากศูนย์โรคกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์